หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ถล่มค่ายเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่หก ทั้งสองทำตลกต่อกันพอหอมปากหอมคอแล้วพันตรีโรเจอร์ก็บินจากไปแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเครื่องดึงหัวหันทิศทางไปทางพันตรีไพอีกครั้งแล้วเขาร่วมภารกิจบินล่ออย่างเดิมเห็นทำการบินล่ออยู่สองสามรอบแล้ววกกลับมาทางค่ายเวียดกงอีกครั้งคราวนี้บินไม่สูงนักใช้เส้นทางบินทางด้านหลังของเนินค่ายมันคงเริ่มคลำหาช่องทางเข้าออกตามที่จ่าดาวเหนือร้องขอไป เครื่องของพันตรีโรเจอร์บินไปรอบๆด้านนอกของค่ายมันส่วนอีกเครื่องยังคงบินล่ออยู่อย่างเดิมจ่าดาวเหนือต้องใจหายวาบเมื่อนึกถึงไอ้จรวดแซมเจ็ดที่ยังอยู่ในค่ายของมันกับเครื่องของพันตรีโรเจอร์ที่กำลังบินอยู่ ซันไลท์จากนอสตาจากซันไลท์ผมว่าคุณอย่ามาบินบริเวณนี้เลยนะผมกลัวคุณโดนแซมเจ็ดนะอ๋อเรื่องนั้นผมรู้แล้วแล้วตอนนี้ไอ้แซมนรกนั่นมันอยู่ในค่ายของมันด้วยผมบินอยู่ด้านหลังเชิงเนินของมันกว่ามันจะขึ้นมาถึงยอดเนินอ่ะเพื่อจะเล่นงานผมนะก็คงอีกนานผมก็มีเวลาบินได้อีกสักสองสามรอบอ่ะขอบคุณที่เป็นห่วง จ่าดาวเหนือโล่งอกไปได้เมื่อได้รับคำตอบจากพันตรีโรเจอร์ซึ่งมันก็คงเป็นจริงตามนั้นกระทั่งบินวนไปรอบที่สองขณะกำลังเดินอยู่นั้นทั้งสิบสองคนต้องหยุดอย่างกระทันหันทุกสายตาจับจ้องไปข้างหน้าตาจ้องไปทางจุดหมายพื้นดินกับเครื่องเฮลิคอปเตอร์ของพันตรีโรเจอร์สลับกัน ปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรจากลังปืนเหนือค่ายเวียดกงซึ่งตั้งอยู่บนยอดเนินปล่อยกระสุนชุดยาวเข้าใส่เครื่องของพันตรีโรเจอร์กระสุนสองวิถีนัดที่ห้าในทุกๆห้านัดของสายกระสุนทั้งสายพวกทางพื้นดินมองเห็นว่ากระสุนบางช่วงหายเข้าไปในท่อนหางของเครื่องและดูเหมือนนักบินจะรู้ว่าภัยมาถึงตนจึงดึงเครื่องอย่างแรงวกออกซ้ายเก้าสิบองศาทันที ซันไลท์จากนอสตา จ่าดาวเหนือเรียกไปด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรนะนอสตาปลอดภัยดีโอเคนะที่ตั้งปืนของมันผมหายคุณแล้วคุณช่วยแก้แค้นให้ผมด้วยกันแล้วกัน ระยะยิงของปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรของไอเวียดกงตอนนั้นประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรนับว่าสุดระยะยิงหวังผลแล้วอำนาจการยิงของมันจึงลดลงจะเป็นเจตนาของนักบินที่เข้าใจถึงขีดอำนาจของปืนหรือจะเป็นลิขิตของพระเจ้าที่ช่วยให้รอดไปก็สุดจะเดาได้แต่ก่อนที่พันตรีโรเจอร์จะจากไปยังมีน้ำใจวิทยุมาบอกก่อน นอสตาเดี๋ยวผมก็ไปเช็คเครื่องก่อนนะแล้วผมจะกลับมาใหม่เพื่อช่วยคุณค้นหาเส้นทางเข้าออกค่ายมันไม่ต้องหรอกซันไลท์เดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ผมยังไม่อยากเปิดเผยถึงการมาของพวกเราให้ในค่ายมันได้รู้มากนักหรอกตอนนี้มันคงเริ่มสงสัยแล้วละว่าเราจะรู้หรือยังหรือยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับค่ายของมันส่วนเรื่องปืนกลนะไม่เป็นไรถ้ารู้สักกระบอกมันก็เหมือนรู้ทั้งหมดนั่นแหละ พันตรีโรเจอร์บินจากไปแล้วแต่เครื่องที่บินล่อยังคงบินอยู่เฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นไม่มีการติดต่อทางวิทยุกับทางพื้นดินเลยทั้งนี้เนื่องจากทั้งคู่ไม่มีความจำเป็นอันใดนั่นเองการพูดกันทางวิทยุนั้นหากไม่จำเป็นแล้วมักไม่ใช้เพราะอาจถูกฝ่ายตรงข้ามดักฟังเอาได้ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีขีดความสามารถพอจ่าดาวเหนือสั่งหยุดขบวนเดินเรียกหาจ่ายุทธพงศ์ทันทีสายตาจับจ้องไปที่ลังปืนกลที่เกือบจะเด็ดชีพพันตรีโรเจอร์แล้วกะระยะโดยประมาณได้ห้าร้อยเมตรมองไปรอบอ่างกระทะก้นหุบว่ากว้างประมาณ หนึ่งพัน เมตรเป็นไปได้ที่มันจะใช้ปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเพียงสี่กระบอกก็เพียงพอกับการป้องกันภัยทางอากาศปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สองกระบอกจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกันหรือข้างเคียงกันจะสามารถรับส่งช่วงการยิงให้มีการยิงอย่างต่อเนื่องต่อเป้าหมายทางอากาศได้ฉะนั้นเครื่องบินใดที่บินผ่านหุบเขาแห่งนี้หากเข้ามาอยู่ในระยะยิงหวังผลของปืนกล สิบสองจุดเจ็ด ของมันแล้วไม่มีโอกาสรอดได้เลยเพราะจะต้องถูกปืนของมันจับตายพร้อมกัน การพิจารณาหาที่ตั้งของมันจ่าดาวเหนือใช้หลักการของอำนาจการยิงของอาวุธมาเป็นหลักมูลฐานของการพิจารณาหรือวิเคราะห์หลังปืนทั้งสี่น่าจะวางเป็นสี่มุมรอบค่ายของมันเมื่อได้หนึ่งหลังก็น่าจะหาอีกสามหลังได้ด้วยหลักมูลฐานข้อนี้ด้วยความที่ตัวเองเป็นทหารปืนใหญ่และเคยร่ำเรียนในเรื่องอาวุธปตอมาจึงไม่ยากอะไรที่จะนำมาใช้ในโอกาสแบบนี้ หยุดเดี๋ยวพวกเราแยกออกเป็นสองพวกนะทำงานสวนกันแล้วเจอกันฝั่งโน้นไอ้รังปืนทั้งสี่รังอ่ะมันจะอยู่สี่มุมพอดีรังสองรังสามรังสี่อยู่ทุกมุมฉากกันเมื่อได้รังแรกแล้วทิ้งคนไว้สามคนที่เหลืออีกสามข้อหารังต่อไปเลยส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวเราค่อยติดต่อทางวิทยุครับพี่ แล้วจ่ายุทธพงศ์ไอ้เล็กไอ้มนไอ้เปียกไอ้ทูลไอ้เชษหกคนก็แยกออกขวาไปทันทีโดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากเลยเพราะพวกเขาเคยทำงานแบบแยกทีมแล้วเจอกันเมื่องานบรรจบมาแล้วและในครั้งนี้ก็เช่นกันไม่มีปัญหาอะไร บนสันเนินมีทางให้เดินอย่างสบายๆแต่พวกนักล่ารับจ้างไม่ใช้เพราะจะทำให้ลำตัวตัดกับเส้นขอบฟ้าการอยู่บนสันเนินแบบนี้อาจถูกพวกทางพื้นดินใช้กล้องส่องสองตาส่องเห็นได้พวกเขาทั้งหมดตัดสินใจเดินทางด้านหลังเนินเพียงเพื่ออาศัยส่วนที่สูงสุดของสันเนินช่วยในการกำบัง การที่มีเครื่องบินมาให้ได้ยินสำหรับวันนี้นั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับพวกมันเพราะพวกมันทั้งเคยได้ยินและเคยยิงเครื่องบินตกมาแล้วด้วยซ้ำไปมันคงไม่ระแคะระคายว่าฝ่ายอเมริกันรู้ที่ตั้งค่ายและเตรียมจะถล่มมันอยู่แล้วความจริงแล้วไอ้พวกเวียดกงมันออกจะไม่ค่อยฉลาดอยู่บ้างในหลักการเผยที่ตั้งของตัวเองมันเหมือนกับสมันที่แทะเล็มใบไม้รอบตัวกระทั่งไม่สามารถใช้ซ่อนตัวจากเสือร้ายได้กรณีนี้ก็เช่นกันเครื่องบินที่ไม่มีเจตนาโจมตีมันมันก็ไม่น่าจะไปทำอะไรเขาเพราะการทำแบบนั้นเป็นการเปิดเผยตัวเองชัดๆแล้วมีหรืออเมริกันจะปล่อยให้ลอยนวลอยู่ต่อไปได้การที่ไอ้พวกเวียดกงอาจหาญตั้งค่ายใกล้สนามบินทุ่งไหหินแบบนี้มันคงคิดว่าอเมริกันคงไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้นั่นเองซึ่งก็นับได้ว่าพวกเวียดกงมันเก่งกาจเอาการอยู่กับการกล้าเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูกเสือเอาเลยทีเดียว จ่าดาวเหนือรับภารกิจเข้าหารังปืนที่มันระดมยิงเมื่อครู่การใช้เส้นทางสำหรับระยะเพียงห้าร้อยเมตรต้องกระทำกันด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือเครื่องบินบินล่อหันเหความสนใจของเวียดกงในรังปืนแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นเพราะยังเหลือระยะอีกไกลกระทั่งเหลือระยะอีกไม่ถึงสองร้อยเมตรดีรังปืนกลรังนั้นก็อยู่ตกเป็นเป้าทางปืนของพวกนักล่ารับจ้างอย่างเหมาะเหม็งเสียแล้ว เสร็จจากภารกิจไอ้พวกเวียดกงประจำรังปืนสี่คนออกมานั่งสูบบุหรี่อย่างสบายอารมณ์นอกรังปืนความที่มันเคยอยู่อย่างปลอดภัยมานานโดยไม่เคยมีศัตรูคนใดก้ำกลายเข้ามาได้เลยทำให้มันประมาทที่ตั้งรังปืนไม่มีการระวังป้องกันแม้แต่กับระเบิดหรือเครื่องแจ้งภัยรอบที่ตั้ง จ่าดาวเหนือมองเห็นแล้วว่าอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเรียกเครื่องบินเข้ามาช่วยอำพรางเสียงหรือหันเหความสนใจเพราะทั้งสี่คนมันอยู่ในทางปืนอยู่แล้วจ่าดาวเหนือสั่งการทันทีไอ้พรไอ้ผลไอ้ชาติไอ้หานแบ่งกันคนละคนโดยจ่าดาวเหนือเป็นคนจัดแบ่งให้ไอ้วิทย์ไม่ต้องเพราะต้องทำหน้าที่ระวังหลังส่วนตัวจ่าดาวเหนือเองต้องเป็นตัวอะไรคอยซ้ำให้เมื่อมีการพลาด มือสังหารทั้งสี่จัดท่าเล็งปืนพาดกับต้นไม้ใหญ่ที่ใช้เป็นที่กำบังจัดการเล็งประณีตกากบาทในกล้องเล็งพาดลงบนส่วนหัวของเหยื่อสังหารทั้งสี่เหมือนกันทั้งหมดเพื่อไม่ให้พวกมันต้องเสียเปรียบได้เปรียบกันเมื่อไปถึงเมืองผีแล้วคนยิงจะได้ไม่ถูกต่อว่าว่าลำเอียง ยิง อ้อ เมื่ออะไรยังจ่าดาวเหนือไม่ต้องทำอะไรเพราะไม่มีคำว่าพลาดจากมือสังหารทั้งสี่นั้นเลยกระสุนหัวระเบิดเจาะเข้ากลางกระบาลมันเหมือนกันทั้งหมดสี่คนเป็นการยุติธรรมที่สุดแล้วสำหรับการตายของพวกมัน จ่าดาวเหนือเดินนำคณะเข้าหารังปืนทันทีใช้เท้าเขี่ยร่างไร้วิญญาณของศัตรูให้กลิ้งตกลงไปเบื้องล่างเดินไปที่ปืนมองเห็นกระสุนทั้งปลอกที่ยิงแล้วกับที่ยังไม่ได้ยิงอีกหลายพันนัดสายกระสุนยิงยังค้างอยู่ในรังเพลิงลำกล้องยังอุ่นอยู่จ่าดาวเหนือไม่พูดอะไรดึงวิทยุออกมาแล้วเรียกจ่ายุทธพงศ์ หยุดครับพี่จ่ายุทธพงศ์ตอบทันทีเพราะพร้อมอยู่แล้วถึงที่ยังถึงแล้วพี่มีทางทำได้ไหมรอก่อนนะพี่พวกมันสี่คนตอนนี้โผล่มาแค่สองอีกสองอยู่ในที่กำบัง จ่าดาวเหนือเข้าใจทันทีว่าอะไรเป็นอะไรจัดการยืดสายอากาศวิทยุออกไปแล้วเรียก ภูมาหนึ่งจากดาวเหนือเปลี่ยน จากภูมาหนึ่งส่งข่าวได้ ช่วยบอกให้เครื่องฮอลำนะบินมาด้านหลังเนินสี่แปดศูนย์สักสองสามเที่ยวสิโอเคเดี๋ยวผมบอกเขาให้ ภูมาหนึ่งไม่ถามอะไรในรายละเอียดพอรู้ว่าทางดาวเหนือคงไม่มีเวลาอธิบาย หยุดพี่บอกเครื่องบินมาล่อแล้วนะเครื่องจะบินมาทางด้านหลังเนินนะเขาจะบินให้สองสามเที่ยวยังไงยังไงจัดการตั้งแต่เที่ยวแรกเลยนะครับพี่ จ่าดาวเหนือไม่ต้องกำชับหรือเตือนอะไรให้มากความเพราะทุกคนมืออาชีพอยู่แล้วจ่ายุทธพงศ์จัดการแบ่งหัวเหยื่อสังหารให้กับทุกคนเพื่อกันพลาด เสียงฮอดังใกล้เข้ามาไอเวียดกงทั้งสี่เริ่มไหวตัวออกมาจากหลืบหินที่อาศัยนั่งพิงแล้วเข้าประจำตำแหน่งคนประจำปืนทันทีฮอลำนั้นใกล้เข้ามาทางด้านหลังเนินแต่อยู่ในระยะห่างเกือบ หนึ่งพัน เมตรไอเวียดกงส่ายปืนไปตามทิศทางบินอย่างแคล่วคล่องกระทั่งเครื่องบินผ่านไปปืนหยุดส่ายไอเวียดกงทั้งสี่หยุดอยู่กับที่มองเบิ่งเครื่องบินเหมือนดูว่าจะกลับมาอีกหรือไม่ เอ็ม สิบหก ทั้งสี่กระบอกพร้อมอยู่แล้ว ยิง อ้ออ้ออ้อ ไม่มีคำว่าพลาดอีกเช่นกันระยะไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรใกล้กว่าของชุดจ่าดาวเหนือเสียอีกไอเหยื่อสังหารทั้งสี่ไม่มีโอกาสดิ้นหรือชักงอก่อนตายเลยเพราะสมองหยุดสั่งการอย่างฉับพลัน เรียบร้อยพี่จ่ายุทธพงษ์ใจเย็นพอโดยไม่ได้เดินไปดูศพของเหยื่อสังหารแต่รายงานวิทยุให้หัวหน้าชุดทราบก่อนทันที โอเคยุทธทางพี่ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเครื่องบินเขากลับไปเลยนะเอาละเริ่มงานของเราต่อไปเลย ทั้งสองชุดที่แยกปฏิบัติการต้องแบ่งคนออกอีกครั้งเหลือเฝ้าและควบคุมรังปืนไว้รังละสามคนจึงเหลือคนแค่ชุดละสามคนที่จะเข้ายึดรังปืนที่เหลืออีกสองรังให้ได้จ่าดาวเหนือคิดอยู่ว่าต้องเข้ายึดให้ได้ก่อนค่ำวันนี้เพราะเชื่อว่าภายในวันนี้หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ที่ไอชุดยิงแซมเจ็ดคงต้องเข้าหาเหยื่อที่บินล่อแน่แล้วนั่นแหละหน้าที่ระทึกแห่งการหลั่งเลือดชโลมดินจะได้เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มงานกันมานั้นเวลาเพิ่งจะเข้าบ่ายโมงจ่าดาวเหนือรู้ว่าเวลามีไม่มากนักงานดับศูนย์ป้อมปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรอีกสองจุดมันควรจะเสร็จสิ้นภายในก่อนค่ำวันนี้กับการเดินรอบหุบด้วยระยะทางเพียง สามถึงสี่ กิโลเมตรไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเวลาเพราะเคยทำกันมาจนชินชาแล้ว นักล่ารับจ้างที่แบ่งกำลังออกเป็นสองพวกตามแผนของจ่าดาวเหนือแยกกันออกเดินทางทันทีโดยที่ทั้งสองพวกใช้ยุทธวิธีในการลัดเลาะไปทางด้านหลังของสันเนินเหมือนเหมือนกันจัดกำลังลาดตระเวนหน้ากับลาดตระเวนหลังอย่างละคน คนที่เหลือเป็นชุดปฏิบัติการอยู่ตรงกลางแต่ละคนไม่มีอาการของความหวาดหวั่นทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจแม้ว่าถิ่นที่พวกเขากำลังคืบคลานไปข้างหน้านั้นมันคือปากถ้ำเสือถิ่นของพวกเวียดกงนักรบแห่งเอเชียที่อเมริกาเคยสยบมาแล้วก็ตาม นักล่ารับจ้างทั้งสิบสองคนที่เปรียบเสมือนศักดิ์ศรีของกองทัพไทยได้ป่าวประกาศให้พวกเวียดกงผู้มีสมญาว่านักรบปีศาจได้รู้จักไม่มีคำว่าถอยมีแต่คำว่าบุกในสายเลือดนักรบไทยศัตรูอยู่ที่ไหนขอให้บอกเราจะเข้าไปหามันเองเข้าไปเพื่อมอบความตายเป็นบรรณาการแก่มันทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำปลุกใจไม่ใช่การปฏิบัติการจิตวิทยาให้คนไทยหรือทหารไทยกล้าหาญแต่มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วและทหารไทยได้ทำมาแล้วจริงๆในสมรภูมิลาวและเวียดนามพวกเวียดกงมันประจักษ์ในขีดความสามารถของทหารไทยดีจากบางตอนของประวัติศาสตร์การรบทหารไทยเคยสู้กับเวียดกงในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองผลปรากฏว่าฝ่ายเราเสียชีวิตเพียงแปดคนขณะที่เวียดกงสูญเสียที่นับศพได้ถึงสองร้อยสิบสองศพแล้วศพที่มันลากกลับไปได้อีกล่ะเท่าไหร่ยังไม่คิดอันนี้ไม่เรียกว่าขีดความสามารถไม่เรียกว่าศักดิ์ศรีแล้วจะเรียกว่าอะไร เสียงเครื่องบินตามแผนล่อจรวดแซมเจ็ดทางด้านของพูม่าหนึ่งและพูม่าสองเงียบไปเกือบชั่วโมงแล้วและทราบว่าจะเริ่มใหม่อีกครั้งในช่วงบ่ายๆทหารน้องจากทบลาวในชุดพูม่าหนึ่งกับทหารม้งวังเป่าในชุดพูม่าสองฝังตัวเกาะแน่นในพื้นที่รอคอยการมาของเหยื่อสังหารด้วยความกระวนกระวายในช่วงเวลาแห่งการรอคอยทุกคนเงียบข่ายวิทยุกันหมดเพราะไม่มีความจำเป็นอันใดที่ต้องติดต่อทั้งทหารลาวและทั้งทหารม้งวังเป่าต่างมีความชำนาญเป็นพิเศษในเรื่องของการดำรงชีพในป่าการเดินทางปีนเขาการพรางการวางตัวเป็นไปอย่างได้ผลในสภาพการรบที่มีการสนับสนุนอย่างพร้อมมูลแบบนี้บรรดานักรบจากถิ่นอนารยะจะทำการสู้รบอย่างถวายหัวมันเป็นความพอใจและภูมิใจของพวกเขาเขาดีใจที่มีมิตรประเทศอย่างอเมริกาหรืออย่างไทยมาช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือนั้นพวกเขาจะรู้ก็เฉพาะในส่วนที่พวกเขาได้รับเท่านั้นเองส่วนเบื้องสูงในระดับรัฐบาลหรือผู้นำประเทศนั้นพวกเขาไม่รู้หรอกว่าเขาได้อะไรกันบ้างเพราะเรื่องแบบนี้ในทางการเมืองถือเป็นสัจธรรมชีวิตผู้น้อยคือสิ่งที่ผู้ยิ่งใหญ่ใช้แลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งบารมีและอำนาจ